สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 เนาะ มื้อนี้ก็สิมาในแนวทางเลขวิ่งล่างสูตรที่ 1 เนาะ สำหรับเลขวิ่งก็สิมีทั้งหมด 2 สูตรเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเทียบชนให้ดูเลย เดี๋ยวเรากะสิมาเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกรางวัลที่ 1 เนาะ ที่ออก 453 ก่อนที่จะพาไปดู ก็มาดูคำเตือนของทางช่องซะก่อน คำเตือนของทางช่องก็มีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรที่ 1 เลขวิ่งล่างก็สิเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 453 ตำแหน่งที่จะเอามาคิดคำนวณเนาะ ก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกด้วยหลักหน่วยบน บวกกันได้เท่าไหร่ แล้วก็นับเพิ่มแต้มไปอีกทั้งหมด 3 แต้ม จะได้เลขเด่นทั้งหมด 4 ตัว เดี๋ยวเริ่มกันเลย อย่างงวดนี้ หลักร้อยคือเลข 4 หลักหน่วยคือเลข 3 4 บวก 3 ก็ได้ 7 ก็เพิ่มแต้มไปเป็น 7 8 9 0 ผลรางวัลก็ออกอยู่ที่ เลขล่างออกอยู่ที่ 67 ก็เลข 7 เข้าที่หลักหน่วย ต่อไป 7 บวก 2 ก็ได้ 9 ก็เป็น 9012 ผลรางวัลออก 91 อันนี้ก็เข้าทั้งเลข 9 และเลข 1 เข้า 2 ตัว เข้าเป็นงวดที่ 2 สำหรับเลขวิ่งล่าง ต่อไปหลักร้อยคือเลข 4 หลักหน่วยคือเลข 8 4 บวก 8 ได้ 12 2 3 4 5 ผลรางวัลงวดล่าสุดออกอยู่ที่ 46 ก็เข้าที่เลข 4 ที่หลัก 10 ล่าง ก็เข้าเป็นงวดที่ 3 ต่อไปงวดวันที่ 1 ตุลา หลักร้อยคือเลข 8 หลักหน่วยคือเลข 2 บวกกันได้ 10 ก็เป็น 0 1 2 3 1 ตุลาสูตร 1 เด่นอยู่ที่ 0 1 2 3 ต่อไปมาดูสูตร 2 สูตรที่สองเป็นตำแหน่งหลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง หลักแสนบวกด้วยหลักร้อย แล้วก็เพิ่มแต้มไปอีก3แต้มอีกเช่นเคย อย่างวันนี้หลักแสนคือเลข2หลักร้อยคือเลข4ก็เป็น2บวก4เท่ากับ6 7 8 9ผลรางวัลออก6 7สูตรนี้ก็เข้าที่เลข6และเลข7เข้าไป2ตัว ต่อไปหลักแสนคือเลข4หลักร้อยคือเลข7 4บวก7ได้11ก็เป็น1 2 3 4ผลรางวัลเลขล่างออกที่91เลข1ก็เข้าไปที่หลักหน่วยล่าง ต่อไปหลักแสนคือเลข9หลักร้อยคือเลข4 9บวก4ได้13ก็เป็น3 4 5 6ผลรางวัลงวดล่าสุดเลขล่างออกที่4 6อันนี้ก็เข้าทั้งเลข4แล้วก็เลข6แล้วก็เข้าไปเป็นงวดที่3ต่อไปงวดวันที่1ตุลาหลักแสนคือเลข3หลักร้อยคือเลข8 3บวก8ได้11ก็เป็น1 2 3 4 1ตุลาสูตรที่2ก็เด่นไปที่เลข2เลข1เลข2เลข3เลข4อ่ะต่อไปจะเป็นการเทียบชน สูตร1สูตร2ก็เริ่มตั้งแต่งวดออก67เนาะเดี๋ยวลงสูตร1ก่อน0สูตร2 อันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 67 เนาะก็ดูเทียบชน เลขที่ชนสองสูตรก็จะเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งเลข7มีไหมสองสูตรมี เลข8มีไหมมีสองสูตร เลข9มีสองสูตร เลข0ไม่มี งวดนี้ก็ออกอยู่ที่67เลขเด่นเราก็เข้าที่เลข7ต่อไปงวดนี้ ชนกันเลข9มีไหมสองสูตรไม่มี เลข0มีไหมสองสูตรไม่มี เลข1ชนสองสูตรแล้วก็เลข2แค่นี้ ผลรางวัลเลขล่างออกอยู่ที่91เลขเด่นที่ชนก็เข้าไปที่เลข1หลักหน่วยล่าง ก็เข้าไปเป็นงวดที่2ต่อไป2มีไหมไม่มี3 4 5มีเด่น3 4 5งวดล่าสุดออก46เลข4ก็เข้าไปที่หลักหน่วยหลัก10ล่าง ต่อไป0มีไหมไม่มี1 1มาแล้ว2 3โอเค เทียบชนล่าง วิ่งล่างเนาะสองสูตรก็เด่นอยู่ที่เลข1เลข2เลข3งวด1ตุลาก็มี3ตัวนี้ที่ชนกัน ก็สูตรนี้ก็ที่ทำมาก็3งวด งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4ถ้าเข้า โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ